และส่วนที่รถรางของเรากำลังผ่าน นี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่าสปิลเวย์ ของเขื่อนเราก็มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกัน และใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น 11,183 ล้านบาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับผม มาเที่ยวชมธรรมชาติครับผม นี่ครับ มาดูน้ำตก น้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนด้านบนนู่นครับท่านผู้ชม รายละเอียดเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับผม ไปกันครับ ตอนนี้เราก็ได้เลยแยกสาลิกามาแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เขื่อน มองไปข้างหน้าเห็นสันเขื่อนนะครับท่านผู้ชม เห็นป้ายแล้วครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล อำเภอนครนายก อำเภอเมืองนครนายก เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านหน้านะครับ วงเวียน
ออกจากวงเวียน ขับต่อไปอีก 150 เมตร อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทนครนายก 4016
ถึงแล้วครับ ด้านหน้าเขื่อน
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทนครนายก 4016 เลี้ยวซ้าย
เข้าครับ จังหวัดนครนายก นี่ครับ
ชิดขวา
มาถึงแล้วครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะครับผม นี่ครับได้มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปเต็มฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ ท่านผู้ชมดูน้ำพุนะครับเป็นการปล่อยน้ำลงมา ปล่อยน้ำลงมาจากเขื่อนด้านบนครับ ลงมา ข้างล่างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นสันเขื่อนอยู่ด้านบนครับน้ำข้างบนจะสูงกว่าด้านล่างนะครับแล้วก็ปล่อยไปตาม ลำคลองครับผม ก็ปล่อยไปทุกสายของคลองนะครับ เข้าไปถึงรังสิตนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยครับ เป็นสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนยาว ครับ ข้างบนน้ำจะสูงมากนะครับ เลยปล่อยลงมาข้างล่างนี้ครับ ปล่อยลงมาผลิตโรงไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้านะครับ นี่ครับ โรงไฟฟ้าอยู่นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ โรงไฟฟ้าพลังน้ำครับผม เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ก็ปล่อยน้ำลงมาแล้วก็ผลิตไฟฟ้าใช้กับโครงการด้วยครับ แล้วก็ไหลไปตามคลองมานี่ครับ นี่ก็เป็น เขื่อนนะครับเป็นกำแพงเขื่อนกั้นน้ำจากฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ครับท่านผู้ชม เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ นี่ครับมาดูพามาดูใกล้ๆผนังเขื่อน ของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับท่านผู้ชม ก็ทางเขื่อนก็จะ เป็นการ ทาสีระบายสี เป็นตัวหนังสือนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็น บันไดเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ตลอดแนวเลยครับ เพื่อเป็นการป้องกันการพังทลายของน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ระบายน้ำปล่อยน้ำลงมาผลิตกระแสไฟฟ้าครับท่านผู้ชม ที่ ก่อนหน้านี้ที่ผมพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ นี่ครับ อาจจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ให้ท่านผู้ชมดูภาพไปเรื่อยๆแล้วกันครับ นี่ครับน้ำพุ่งสูงประมาณ5 เมตร 6 เมตรได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พุ่งอย่างแรงครับนี่ห้ามเข้าไปนะครับเป็นเขตอันตรายเขตห่วงห้ามนะครับท่านผู้ชม ดูเป็นสันเขื่อนครับ นี่ครับ เป็นขั้นบันได เป็นขั้นบันไดเหมือนบันไดบ้านนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นขั้นขึ้นไปครับผม ครับยาวไปสุดนู่นเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับท่านผู้ชม เป็นลานจอดรถอันนี้ก็จะเป็นอาคารควบคุมนะครับ เป็นห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมนี่ห้องน้ำ1 2 3 4 4หลังนะครับ ก็จะเป็นลานจอด เป็นลานจอดใหญ่ครับท่านผู้ชม ผมว่าจอดได้ประมาณ1,000 กว่าคันได้ครับ จอดตามล็อกตามล็อก นี่ครับ ส่วนทางนี้เป็นทางที่เราเข้ามานะครับท่านผู้ชม ทางที่เราเข้ามา ก็จะเป็นร้านค้าขายของอยู่ฝั่งนู้นครับ เส้นทางหน้าเขื่อน ทางนี้ไปทางนี้
มีคนมีรูปหัวใจ นั่นไง นั่น
ทางขึ้นสันเขื่อน ถึงแล้วครับสันเขื่อน ขุนด่านปราการชล โอ้รถเยอะเลย นี่เลย นี่เป็นด้านหลังร้านค้านะครับบนสันเขื่อน สันเขื่อนอยู่นู่นครับ นี่ลองหมวกครับ จะได้สักตัวหรือเปล่า นี่ครับเป็นร้านค้าขายหมวก มีหมวกคาวบอยด้วยนะครับ บนสันเขื่อน นี่ยัง
จ่ายตังค์
นี่กำลังเดินทางด้วยรถนำชมนะครับ ระยะทางประมาณ6 กิโลครับ
ค่าบริการท่านละ30 บาทนะครับ
วิ่งไปครับนี่จุดบริการครับผม นู่นนั่งเรืออ๋อ นี่เป็นเขื่อนครับผมนู่นครับสันเขื่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นจุดปล่อยน้ำครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับเราจะวิ่งบนสันเขื่อนครับ
ก่อนอื่น ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล
ซ้ายมือ
เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ หนูก็เป็นมัคคุเทศก์ที่นี่ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเขื่อน และการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล มองลงไปทางด้านขวามือ ก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่สะพานไปเลย ก็เป็นจุดล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตรเลยนะคะ และส่วนที่รถรางของเรากำลังผ่าน นี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่าสปิลเวย์ของเขื่อนเราก็มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกัน และถัดมาทางด้านขวามือ ก็จะเป็นบริเวณลานกว้าง หรือบริเวณหลังเขื่อน ก็จะมีที่จอดรถ ให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถลงเล่นน้ำและถ่ายรูปป้ายชื่อเขื่อนกันด้วยนะคะ เป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อน ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีฝาย ชื่อว่าฝายท่าด่าน สร้างกั้นระหว่างช่องเขาทางด้านซ้ายมือของเรา ฝายท่าด่านเดิม ก็รองในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และน้ำที่เราเห็นทั้งหมดนี้ ก็เป็นน้ำที่มาจากน้ำตกเหวนรก เป็นต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้ ทางเขื่อนเราก็ได้เปิดน้ำลงสู่ลำน้ำเดิม ก็คือแม่น้ำนครนายก เพื่อไปผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเล ช่วยเหลือเขื่อนบางปะกง ตรงบางน้ำเปรี้ยว เขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ ก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2542 ก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า CCBK โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้าง มองไปด้านหน้าซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็เป็นจุดที่พระองค์ท่านทรงยืนทอดพระเนตรดูการสร้างเขื่อน เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2544 เขื่อนแห่งนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2547 โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น 5 ปีด้วยกันค่ะ เขื่อนแห่งนี้ก็เป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทย ที่สร้างโดยระบบเขื่อนคอนกรีตบดอัด โดยไม่มีเหล็กเส้นหรือตอม่อแม้แต่นิดเดียว ก็อยู่ที่ 93 เมตร ความกว้างของตัวสันเขื่อนก็อยู่ที่ 8 เมตร เขื่อนแห่งนี้ก็สามารถรองรับน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ และเมื่อปี พ.ศ. 2549 ก็ได้รับชื่อพระราชทานว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นายด่านนครนายก นั่นก็คือเจ้าพ่อขุนด่าน หรือว่าท่านขุนหาญพิทักษ์ไพวัน เขื่อนแห่งนี้ก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น 11,183 ล้านบาท และหน้าผาข้างหน้ารถรางของเรา ทางเขื่อนเราได้สร้างคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นไป เพื่อป้องกันดินสไลด์หรือดินถล่มลงมา ก็สิ้นสุดระยะทางของเขื่อนเราเพียงเท่านี้ 2 กิโลครึ่งกว่าๆหรือ 2,594 เมตรนะคะ มองย้อนกลับไปข้างหน้ารถรางของเรา ก็จะเห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ภูเขาก็จะล้อมรอบเขื่อนของเราเลย นครนายกเป็นพื้นที่สีเขียว เพราะฉะนั้นอากาศที่นี่ตอนเช้าๆก็จะดีมากๆเลยนะคะ